ไปหว่านแห ไปซั่นเฮา เดินหน้า เดินหน้า สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องชาวยูทูบนะครับ มื้อนี้ไปหว่านแหครับผม บรรยากาศค่ำๆ บ่าย 2 เนาะ <laughs> บ่าย 2 สิค่อยแล้วครับ ว่าไปหาหยังอยากหยังกินลองเบิ่งครับพี่น้องพุ่นนะครับ กลางนาเนาะ ไปเลยครับผม ฮอดหนองจะว่ากันใหม่เนาะ ทางว่าฮอดแล้วพี่น้อง เกิดปัญหานิดนึงครับพี่น้อง รถเหยียบตะปู <laughs> รถหัวเหยียบตะปู ได้ไปกลับคืนเมือเอากัน โอ้ จะสิฮอดห้วยกะค่ำ ปาด เพิ่นอยู่บ่ช่าง เฮ็ดจังได๋ล่ะบัด
บดมาแล้ว
บดมาว่ามันทางยากก็เลยพามาทางพี้เลย
เอ้า ช่างบ่อยู่ก็บ่ได้จอดไว้หั่นแม่นบ่
จอดไว้ไหน เพิ่นไปโรงพยาบาล
บ่มีผู้อยู่ มีแต่หลานเราบอกอิหยังล่ะอยู่หั่น ถามว่ามียางเปลี่ยนบ่ บ่ ว่าซั่นว่า
แม่น เฮ็ดจังได๋บัดนี้
บดเมือคือเก่าหั่นตั๊ว
บดมาบดเมือ
เออ
โอ้ เกิดปัญหาพี่น้อง <laughs> โอ้ย รถเหยียบตะปู
ว่าแต่หัวมันอันนี้ก็สิได้แวะเข้าร้านเที่ยงธรรมอยู่
โอ้ วางอัน ร้านอยู่หั่นติ
แต่ตอนนั้นฮู้นะ
อยู่หน้าหั่นบ่
ตอนจอดอยู่สีชมพู
โอ้
ก็ฮู้แต่ตอนนั้น คิดว่ามันโซ่มันอันนี้บ่วะ ก็เลยเบิ่งเครื่องเบิ่ง คือบ่เป็นหยัง
นี่บ่ เจ้านี่บ่ ใส่หม่องว่าเนี่ยหลายๆ น้ำขุ่นๆ โอ้
ขุ่นเบิดห้วยครับ
ไล่มาก็ได้ดอก
น้ำขุ่นเบิดห้วย
ไล่มาแต่พุ่นเนาะ เอานี่ดิ
ไล่บ่ออกเลยพ่อ
โอ้ย มันก็สิบ่แล่นจักหน่อยอยู่บ่
บ่ คือกัดเอาเลยเด้ คันสิเอา คือข่อยตึกมื้อนั้นอยู่นี่ ข่อยก็กัดเอาเลยเด้
บ่ คันบ่เอาพุ่น เอานี่ก็สิกัดเอาโลดเถอะบ่นี่ สิเอานี่บ่นี่
ก็แล้วแต่ว่าหยังวะ
เอานี่ละ
เอา
นี่ละ
เอานี่ก็เอานี่ซั่นเนาะ
ค่ำ 3 โมงแล้วเด้
3 โมงแล้วเด้
ค่ำ นี่ไม่จังว่ากันเนาะ โอ้ย พี่น้อง หนู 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 มาขอกินอันนี้เบิดแล้วนี่
บ่แม่นหน่อไม้เด้อพี่น้อง หนู
หนู
ได้ไม้เนาะแม่นบ่ เอา เอาก็เอา โอ้ย ปลาถืกแหอยู่ก็ว่าหาบ่เห็นเว้ย ฟ้าวคักบ่ บ่ เอาลุยเบิ่งดู มันเป็นตาคือบ่ มือใหม่แล้วพอดีนี่ คันหนึ่งเขามีสิทธิ์แล้วแรงมันวะ อุ้ยนั่นนะทิศทิศ พุ่นน่ะน้ำคุณเอเล่เลย ปลาบ้อนปลาบ้อนไปอันคุณ น้ำคุณเอเล่เลย ซื้อนั่นล่ะซื้อไม้น่ะซื้อคอนไม้น่ะ โอ้ยโดนกับบ่ไปใส่ดอกกัดไปแล้ว โอ้ยถึกมองพอดีเลยเอาหามึงดู พุ่นน่ะโอ้ซุ่มแซวกันบานเอาเพียงไหนนาดางทั้งปุ่น
ด่างเขาจะเห็นปลาขาวตัวนึง
โอ้ได้ปลาขาวแล้ว โอ้คักคัก
หาดังขึ้นหาดังแล้วที่
ว่าบ่อนน้ำคุณได้ป่ายัง คอบ่ เห็นแล้วบ่
กาพอ
ปากกา
เงี้ย
โอ้ยปากกายังได้สิบ่อนจังซั่นนี่ กาใหญ่บ่ โอ้เสียมเหียน
ให้กินพร้อมพี่น้องเลยปากกากันเลย
ปลาหยัง ปลาหยัง เฮ้ย ปลาคอบ่
รถน้ำตื้นบ่
โอ้โห คือคักแต่ว่า คือว่าบ่มีปลาบาดนี่ โอ้แกงเป็นพุ่นเด้หั่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ แกงเป็นเลย คัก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 
ไปหาน้อยเลยพี่
เราบ่ทั้งพุ่น
เอาละครับ
โอ้ บี้ปลาคออีกแล้วบาดนี้
ท่านน้อยท่านน้อย
อ้าว ผู้นั่งอยู่เทิงโคกบ่เห็นปลาเด่นเนาะ
พอได้ปิ้งในแก้ว
พอได้ตำน้ำพริกติ
พอได้ตำน้ำพริก
เอาไหมทิศ <laughs> บอกว่าจะไม่ เอาแต่แม่นาด่างไหม
เอาอยู่ วันวัน
ข้าจับเขาน้อยอยู่สิ
มันรุดด่างแล้วนี่
จับเอาจับเอา จับเอาซ่อนเอาปลาดัง
จับเอาใส่มันรุดออกด่างแล้ว
ซ่อนเบิ้งซ่อนเบิ้ง นั่นดิ นานเวนสองเลยบ่
เดียวนี่ละ
โอ้ปลาสูดบ่ ตัดสลู ปลาสูด พูดน่ะโอ้ตัวงามตัวงาม ลาบแรงได้แล้วเด้
ครับฝนฟ้าหลังฝนพี่น้องขึ้นฝนตก
เมื่อคืนนี่ฮ้อนแห้งหลายฝนลิ้นมาให้หน่อยนึง
เกี่ยวข่อยก็เลย
เบิดเจ้าจับได้
เจ้าซุ่มติดแหขึ้นมา ไปกับไปเกียร์ดังอัดเข้าไป
คุณบ่ป้าคุณบ่
นอนเข้าไปสิ
เอาไปเรื่อยๆสักก่อน
ออกเป็นมองก่อน
อะไรกับบ้านเลยเนาะ ปลายังบ่อนผมเบิ่งไม่กันนะ
ตั้ง
โจมหำไม่พอ
ได้หยังอีกบ้านนี่
โจมหำไม่พอเที่ยว
ฮะ
คุณโจร
คุณโจร
โอ้ปลา
แม่นอยู่บ่
คุณโจร
ปลาประสงค์ ปลากระสงครับพี่น้องปลาอีจนแม่นปลาตัวใหญ่แท้
ตัวนั้นก็ป่วยแล้วรุ่นนั้นก็
บ่แม่นตัวนี้บ่สันโดดัง
บ่รู้ว่าเห็นตัวนึงมันแล่นงักงักที่หน้าดัง
โอ้ยเป็นปลาตัวนี้บ่เนาะบ้านนี้เนาะ
สูง มันสูงธรรมดาแล้วหั่น
ครับผมพี่น้อง
โอ้ ตามที่ขีดพุ่นเด้รุ่นนั่น
สูงกว่าไส
เออ โอ้ย ได้ผู้วานเด้อแหนั่น
ได้ผู้วานเด้อผู้ตากล้อง ตากล้องบ่ได้เปียกน้ำอยู่เด้อ แหบ่ได้ลงน้ำอยู่
ถือกล่องมาเด้อติ
ทุนปลาขาวเนี้ยพกความเฮ้อ
ไปกา
ปลากา
ปากกาปากกา
ผู้ยืนก็ยืนเทแลอยู่จักยืนจอมยัง
จอบบอนครับจอบบอน
วานวาน
จอบบ้อน
วานบ่อนนะพี่น้อง บ่อนใส่วานบ่ถือ
จับไปจับไป
ความบาด
ความบาด
พ่อบ่อนบ่อนบ่
ปลายังบ่อนเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ไปยังไง
โอ้คนคือเอาแขนแขนใช่ปะ
เสียดังพี่น้องเอ้ยปวดหูมันนึง ปลาอีหยัง
เอามุมเป็นแขนใช่ปะอึกอักอึกอักดู
เอื้อกอยู่
ซูนไปซูนไป
ยัง
โอ้ไปหลอกกันแน่
พี่น้อง เหยียบกินมันกันครับ
รอบกันแน่ติ รอบแล้วมันก็ที่ตึงอยู่ตัวติ
เออ นี่แลนตึงตั้งเลยแหละ
รอบมันก็ที่ตึงอยู่ตัว ได้ติ
<laughs>
ตอนนี้มันเลย จับง่ายสิตายแท้
เขา
เขาใหญ่บ่ เขาใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ตัวงามบ่
เขาคือล่ามเนาะ
ดีติพอดีติ
นี่ปลาขาวตาแดง
เฮ้ย
ขาวกุหลาบพี่น้อง้
โอ ท้องไข่เป่งๆเลย
ตัวสวยๆพี่น้อง
ยังได้ครับทั้งผุนนะ
พ่อปลาดุกตัวนึง
เอา
มันปลาดุกปลาดุก
โอ้หวานบาทแรกก็เป็นเลยพี่น้อง
บาดเลย
ปาน
หยุดหยุดหยุด
หยุด
ฟ้องบ่
หยุดเดี๋ยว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 นี้ละหยุดโอ้ยยอยอยอ
เตี้ย
ปลาบ้อนขึ้นบ่
หยุดหยุด ยอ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 ย
ยอเรียกเลยยอดจอด
โอ้ย
เนี่ย
อุ้ยหลุดมือแล้ว
โอ้ย
โอ้ยใช้นอกบาดเนาะ
เอา
โอ้ย
หลุดทางดอกก็ได้ดอกบาด
โอ้ยตายเลยบาดนี่โอ้ยหยุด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 
อันนี้แหใครอยู่เนี่ย
หยุดหยุดโอ้ย
เงียงก็หักก็ได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่ารถ
ใครอยู่ใครอยู่ ตีนยังบ่ได้แต่จิกอยู่ แต่เลี่ยมตีนอยู่
แหรุ่นนี้บ่ต้องเน็กตีน
ออกจากแหเดี๋ยวมันท้าด้วย
โอ้ตายเลย
กระเด้ว
โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง
โอ้ตัว
เหลืองอุ้ยหุยเลยครับดูนะอื้อหือ ในการ
โอ้ย เป็นกับ
มีป่าอยู่พี่น้อง รุ่นต่อไปครับผม
แล้ว
มันสิบ่ตายบ่ ใส่ถุงไว้รถ
หมดเวลาบ่ตายก็ไปปล่อยตายก็เอาไปเลี้ยงเหรอ
ใส่ก็ปล่อยให้เขา
มันตายก็ไปเลี้ยง เลี้ยงท้อง
ปลา
เขา
มีบักใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องโดดด่าง ออกอาการเห็นแล้ว ออกอาการเห็นแล้วแต่ว่าเอาบ่ได้เอาบ่ทันได้อยู่
จักอยู่ตรงไหนติ
จักสิอยู่น้ำไปบัดนี้รุ่นเอา กำลังหาเบิ่งอยู่ครับ
ธรรมดาเดี๋ยวติ
หยุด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 
หยุด
หยุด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 โอ้ย
เอาละครับใส่ ผูกเนคไทแล้ว
แต่บูดมือสิได้ ลาบอยู่พี่น้องเป็นแนวนี่หยุดหยุดหยุดโอ้ยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว
ยังนอกนี่ฮะ
ทั้งนอกเราไปเลย
โอ้ย
โอ้ยเห็นตะหลังไวๆบ่านี่พี่น้องเอ้ย
วางอยู่ข้างนอก
ว่าเร็วมันหลุดมือออกมาเนาะ
วางอยู่ในแหไหม
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เด่นไรสิ
บอกแล้วติ
แม่นบ่
โอ้ยเด้อประสูแม่ง ใหญ่ๆอยู่เด้อลาบอิ่มอยู่เด้อ
โอ้ยจักแล้วเนาะมันอยู่ในน้ำบ่เห็นน้ำเนาะ
หมอกำแล้ว
กำบ่เข้าเหงือกมันนึง
มาปังหลังวิวรูปบาดเลย
โอ้ย
ประสูติเห็นบ่บ่อน
สิแม่นตัวพอบ่เห็นแหมป่าในอื่น
อืม
เห็นประสูตรนะ
โอ้ย นึกว่าอยู่ในแหไปเลี้ยวไปเลี้ยวตีจังซี่ไป ก็นึกว่าอยู่ในแหอยู่
เป็นอย่างไร
ท่านมันบ่
เวลาต่อไปละตีสิพันดอก
บ่ แต่ยังว่าจะขึ้นฮอดยึดน้ำแห้งเนาะ
ท่านก็สู้ในตัวประสูติเนาะ
บ่เหียบ่ถึง
พี่แล้วท่านก็มันช่วงพี่แล้วพี่
มันคือเรือสบู่กับเปียก
พี่แล้ว
โอ้แหเพิ่นก็แตกดีแท้
โอ้ประสูตรแม่นี่
มีท่านอยู่ช่วงพี่ละ
ลาบนี่สวยเลย
บ่โดดแหเลยเนาะบ่โดดด่างเลยเนาะ
บ่
หน้ามันหน่อยดิ
ท่านได้จังหวะ
น้อยกระโดด
มาได้จังหวะ หาจังหวะโดด
โอ้
บ่ถือบ่ถือ
มาให้ได้
ท่าน
เอานำหาบ่เห็นซ้ำหลุดมือ สู่หลุดมือพี่น้อง
ปลามือสองพี่น้องว่า
โอ
สิหาปลามือสอง
้ยกดดันยังคักแล้วครับ
บ่ทันเลยปลามือสองก็เลย
โอ้เดี๋ยวว่ามันแท้อีกเดียวคือเสียเลย
จับผ่ามือสองวันเลยที
จะสู่ตัวมันหลุดมือเห็นไป
บ่บ่บ่
ถ้ามีผู้เห็นบ่
บ่บ่
โอ้ยมันอยู่ในแหผู้ขาสิบ่เนาะ
เออ
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
เงินก็เอาตัวพอ
โอ้ย
มา
ปลายังเข้าหน้าด่างเลยบางหัน ตัว อักเบิด ใส่ละ อุ้ยนี่เด้ได้การว่าเป็นตัวนี้บ่
ตัวใดตัวใดขึ้นมังโดท่าน
เป็นอยู่บ่ สูตรไหม
โชว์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 ข้าแหเด้อ
ว้าย
<laughs> อย่าโชว์ออกจากแห
โคนเห็นบ่หุ่นแม่นบ่
เออคืออยู่
แม่นบ่ติ
สูสีพอสูสี
สูสีบ่
ดูสีออกแดง
จะเขียนบ่แม่นจะเขียนบ่แม่นที่เตอตูตีติ
ตู้ให้เบิ่งก่อน
บ่ตัวตู่ บ่ปานใดนะเดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ย
บ่
บ่แม่นกันนะบ่แม่นบ่แม่น
โอ้ หมานประสูตรนะครับ
บ่แม่นบ่แม่นว่าซั่น
เอาอีกแล้วบ่
ฮะ
เอาอีกแล้วบ่
เอาเลยพ่อปลาดุกพ่อปลาดุกบัดนี้
โอ้ เพิ่นก็ได้หมานปลาดุกแต่ว่าบัดนี้
สองลุกติ
สองดุกแล้ว
เอาบาดนี้
เอาแบบได้ล่ะเอาแบบ
โอ้
โอ้ย
นี่เนาะ ปลาดุกครับโอ้สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
ของเพิ่นคือคักแต่ว่า เจ้าว่างคักแต่ว่า
ตากรรมการบ่ติ
ก็จะเป็นเรื่องร่ม
<laughs> ว่าท่านเข้าของเนี่ยฟ้าว่าได้ติ
เป็นของเฮาไปพอว่าติ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิพอดีข้างๆยังจิ เดี๋ยวต้องข้างๆยังบอกจิ
อ๋อ เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว ลงห้องแล้วบัดนี้
เตะตอนค่ำเลยบ่
โอ้พากันเอาคักแต่ว่า ผู้หนึ่งนอนสองผู้หนึ่งก็เอาแล้วปลาคอใหญ่บ่
คนใหญ่คนใหญ่
ปลาน้ำตื้นพี่น้อง
เฮ้
คนใหญ่คนใหญ่เลย
โอ้
โอ้
มันเป็นตัวมันโดดบ่นี่
ตัวมันโดดนี่ล่ะนี่
โอ้ตัวโดดเด้นี่เนาะ
โอ้ยแฮ่แฮ่แฮ่
โอ้ขาครับแหคอยนี่
โอ้ย
ยังไม่ได้มั่นใจเลยไม่ได้มั่นใจเลยไม่ได้วัดของเลย
น้ำบกวะเลยพี่น้อง
นี่ล่ะตัวมันโดดนี่
โอ้ท่านอีหลีเนาะ แม่นตัวโดดดูบ่แม่นคนละตัวบ่ โอ้
ว่าคนละตัวมามันใครอยู่ถึง
เพราะตัวแล่นรอบสองนี่คนละตัวอยู่
คือดีมันตัวมันที่แรก
อ้าว เริ่มเอาคืนเทีละตัวสองตัวไปแล้วครับ
ลุกบ่
ปลาดุกบ้อน เอาน้ำคุณก็สิเริ่มบ้อนตัวปลา
คือไหนคือ
นี่เจอซื้อควันนี่แน่นี่
โอ้หอยยังสูงสั้นเนาะ
<laughs>
แน่นอนเลย
พอกับทางนี่สิ
ใจมันเดียวของมัน
เออมึงแน่ละนั่นละนั่นน้ำคุ้นๆนั่นเห็นบ่นั่นน้ำคุ้นๆขึ้นมานั่น
ว้าย
โอ้ได้การแล้วหามันเห็นบัด ปลาดุกหรือบ่อน
มันนอนสองกับเพิ่นบ่
โอ้เอาคักแต่พอ สิพากันนอนสองนอนสามได้คำมาไหม
เอา
บ่นอนเฮียนบ่ติ
บ่นอนเฮียนบ่
พอ
<laughs>
ทำมาเด้ ทำมาเด้
มาสู้น้ำมันจักเกียร์บอกว่ากัน
ทำมาเด้
โอ้ยนี่ได้แต่ซุ่น
ก็บ่สู้
<laughs> ได้ 3 บาทแล้ว
ทุนเอาเว้ย
เพิ่นหมานประคอได้เพิ่น
ได้แต่ซุ่นเว้ย
หึ ไปหยังอีก
พอ
ฮะ
ไปแล้ว
อีกแล้ว
นอนสองอีหลีวะเนี่ยนี่ โอ้นอนสองอีหลีวัน
เด้ได้เด้
โอ้ ปนเปลี่ยนเลยตัวนี้กว่านี่
กอได้เด้กอได้เด้กอได้เด้
ปนบูดประมาณสามแล้วบ่ โอ้เพิ่นได้สามคอสามหยังเด้อ พุ่นปลากระแขนไว้ทั้ง <laughs> โคกพุ่นน่ะ
คือหมู่ได้
โอ้ยเฮ็ดบ่คือหมู่เด้พี่น้องเพิ่นว่ามันอยู่น้ำโดนแล้วว่าซั่น <laughs>
น้ำโดนแล้ว
เพิ่นย้านมันออกถงเนาะพี่น้องเนาะถงบ่ดีบ่หมันครับเอ้า เห็นอยู่บ่
บ่ได้ลุยอยู่
ตัวเป็นได้บ่
จมไปจมมาจนเห็นบ่ปลาดุก
แม่นว่ามันปลาอีหยังพี่น้อง
พูดน่ะโอ้
โอ้ยตัวนี้
ตัวปลาดุกเพิ่นคือโพดแต่บาดนี้
ใส่กับใส่บ่
ตัว
บ่ได้ใส่กับ
กินใต้เต็มท้องเลย
โอ้ เนี่ยพ่อตะตูมงามเนาะ กำลังบ่อนพี่น้อง
หว่านไปแม่ขา หว่านไปไล่ไป
ปลาดุกกำลังบ่อน
หว่านไปใส่กระถือเจ้า หมานครับ
นี่แหละ เริ่มแบบกันนี่แล้วครับ เซียนมาขาปราบเอา <laughs> เซียนมาปราบเอาครับมื้อนี้ เพิ่นหว่านลงไสก็เป็นปลา บางหันก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อก็ได้ไปหลายแล้ว เอา จังลุ้นเบิ่งอีกครับพี่น้อง บ่ทันค่ำปานใดเนาะ ก็อยู่ประมาณ 4 โมงปลายๆ ครับ
ไปยัง ไปยอดยาง
<laughs> อากาศฮ้อนๆ เล่นน้ำซะก่อนเนาะ น้ำก็น้ำตื้นๆ พี่น้องผม
4 โมงไปดิ 4 โมงเก้าไป
สิเมือบ้านก่อนหมู่บ่ เบิ่งพี่น้องผม เบิ่งเซียนเพิ่นมาตึกน้ำ เพิ่นสิเมือบ้านแล้วครับพุ้นน่ะ โอ้ย หว่านแหหว่านเอาหว่านเอาเนาะ พุ้นน่ะ เป็นปลา ปลาค่อสี่ห้าตัวครับ ปลาดุกอีก มีตัวงามเนาะพี่น้อง ของเพิ่นว่าสิเมือบ้านก่อนครับ เพิ่นมีธุระเนาะ ก็ค่ำพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าก็ยังสิหาเบิ่งอีกอยู่ครับ ปลาค่อยังอยู่ เพิ่นว่ายังอยู่ตัวงาม หาเบิ่งอีกจักแป๊บก่อนครับ จังสิเมือเนาะ ครับ ก็ค่ำพอสมควรเนาะพี่น้อง หื้อด่างหื้อหยังเอาเงอะลงไว้คือเก่าครับ ก็สรุปผลเนาะ นี่พี่น้องผม ก็พอได้อยากได้กินครับ ถมว่าปลาอึดปลาอยากเนาะ ปุ้ย ผู้เพิ่นได้หมานปลาดุกสี่ตัวห้าตัวครับ พุ่นทั้งบ่าวทอง โอ้ ผู้นี้คือเป็นมวยกว่าหมู่บ้านอายะเลย พุ่นนะครับ พุ่นบักใหญ่ พุ่นนะ โอ้ พี่หัวทั้งพี่ปอ ปลาตัว ปลากระสง ปลาอีสานบ้านเฮาเอิ้นปลาอีจนเนาะ ไปครับผม จะได้อำลาพาจากไปพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามเนาะ ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ ก็เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะ ก็สินำเสนออีกคือเก่าครับ ทำมาหากินนี่แหละ ตึกสอนย้อนแห บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับ ห่างหายไปหลายมื้อแล้ว เป็นเดือนแล้ว <laughs> ค่ายากภารกิจหลายอย่างเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องครับ สวัสดีครับ